โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox ด้วยก็อยู่กันในเกม Dead Space กันใน part ที่ 9 ใน chapter ที่ 9 นะฮะมาเริ่มเกมกันได้ฮะ แล้วตรงนี้มีพวกก้อนเนื้ออะไรเนี่ยติดเต็มเลยฮะ ไป let's go เดี๋ยวเช็คกระสุนก่อนแล้วกัน โอเคเต็มฮะ เตรียมพร้อมรบแล้ว มาเลย พวก Necromorph ฮะ จะโผล่มาหรือเปล่า ถ้าเกิดโผล่มาที่ยิงนะอันนั่นไงนั่นไงวิ่งตัดหน้าเลยฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปหา <laughs> เดี๋ยวไปหาฮะ โอเคเคลียร์ เคลียร์ตรงนี้โอ้เป็นก้อนเนื้อตรงนี้ ไม่มีของแล้วก็ไปฮะ เย้ยมาแล้วไอตัวอ้วนแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน มาเลยดักไว้ก่อน แม่งหลบด้วย แม่งมีการหลบด้วยมาเชดโดนะฮะ ก่อน reloading ก่อน มาอีกหรือเปล่า โอเคเคลียร์ฮะ ตรงนี้มีของด้วยมาเดี๋ยวเก็บของก่อน เป็นตังค์ฮะ เก็บมา แล้วก็เข้าประตูนี้ไป ชึบ ทางแม่ง ผมว่าน่าจะมีเป็นเว็บๆอ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูทางก่อนว่าไปทางไหนฮะ ไปทางนู้น เฮ้ย ได้ยินเสียงละ นั่นไง แม่งไปนู่นแล้ว เราต้องมาทางนี้ฮะ save ละ เดี๋ยวก่อน เย้ย มันมานู่นละ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ยิงไปก่อน โอเคแล้วตาย เก็บตังค์มา ตรงนี้ไปไม่ได้ เราต้องมาทางนี้ ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน loading เตรียมพร้อมไว้ฮะ มีปะไม่มี เฮ้ย นี่ไง มาจริงด้วยหนึ่งถอยก่อน ถอยก่อน ยิงไปฮะ ตาย มาอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน กระสุนของลายฮะ ปืนลายกัน แล้วก็กระทืบไป เก็บ plasma energy มา แล้วก็นี่เป็นซากศพดีดแล้วก็ทิ้งไปฮะ แบะไปเลย เราต้องมาทางนู้น ไปเลยฮะ เปิดเลยประตู โอ้โหยเลือดเต็มเลย ตรงนี้ เราต้องเดินตรงไปฮะ แม่งขาดครึ่งเลยวะ
Quarantine lockdown initiated.
นั่นไง โดนล็อกดาวน์แล้วมึง มานู่นละ ไอ้ตัวนี้ว่ะ ยิงไปฮะ ตาย มีอีกหรือเปล่า เหมือนได้ยินเสียง นู่นไง เอาลายมาแล้วกัน มาปะมาปะ มาเลยเพื่อน ตายฮะ ตอนนี้ขอเก็บกระสุนก่อน เมื่อกี้เห็นกระสุนลายอยู่ นี่ไง เก็บมา เต็มละ เฮ้ย ตามหลังเข้า มาไหมมาไหม ยิงเข้าไปฮะ แม่งตัวระเบิดเลย เย้ย ใจเย็น เก็บมา มีอีกหรือเปล่า มีหรือเปล่าฮะ มานู่นละ นี่ไง ตัดขาตัดหัวไปฮะ ตาย ด้านหลังเข้าปะ loading ก่อน อ๋อ นี่ไงมันอยู่นี่ โอ้โห มันจับผมเลยปะ ใจเย็นเพื่อน สับเข้าไปฮะ แล้วก็ยิงขามัน ยิงขามัน ยิงหัวมัน ตายปะ ยิงซ้ำอีกทีหนึ่งเย้ย ด้านหลังเข้า ตกใจหมด นะฮะ ตาย เก็บมา loading ก่อน เหมือนได้ยินเสียงมันจะมาอีก เอาลายมาแล้วกันนะฮะ มาปะ มาปะ มานู่นละ ตัดไป ปริงขอ reload ก่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น ยิงไม่โดน โอ้โห โดนจับเลย สับไหมฮะ แม่งยิงช้ามากอะปืนลายอะ เนี่ย ยิงโคตรช้านะ ตาย เก็บตังมา แล้วก็เก็บกระสุนมาฮะ reloading เหมือนได้ยินเสียงไอ้ตัวระเบิด โอ้ย นี่ไงตัวระเบิดมา โอเค ตายฮะ แล้วก็ดูดมันมา เย้ย โอ้โห โดนเลย <laughs> โดนระเบิดมาเลยฮะ กำลังจะดูดระเบิดมาเลย ใจเย็นดิ เอาอันนี้มาแล้วกัน เฮ้ย แม่งเกาะอีกอะ แม่งเกาะ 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 แม่งอย่าเกาะดิ อย่าเกาะฮะ อย่าเกาะ อย่าเกาะ ผมมันเกาะโคตรเยอะเลย เย้ย มาจับแล้วก็กระทืบเลย มันมาติดอะไรกันนี่ก็เต็มเลยวะเนี่ย ใจเย็น ยิงไป ยิงไปอีก อุ้ย โดนระเบิดอีกอะ เย้ย เกาะ ไม่เกาะ โอ้โห เกาะ มันเกาะแบบบักๆเลยนะเนี่ย แม่งมองตัวละครไม่เห็นเลยฮะ ต้องกดตรงเนี้ย กระทืบไป เออ เพราะว่าผมต้องถอยแล้วว่ะ ผมต้องถอยแล้ว เปลี่ยนก่อน ขอเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนเป็นระเบิดแล้วกัน เรื่องจะเปลี่ยนเป็นระเบิด เออ ตาย เรียบร้อย double kill ฮะ แม่งมันมาอีกแล้ว ตัดขาไป ตาย เก็บมา ขอกระสุนหน่อย ไปเลยนะ ขอ loading ก่อน มานู่นละ เจ้ย ไอตัวระเบิด ใจเย็นเพื่อน ตามไปตายฮะ มันยังมีตัวเล็กๆอยู่นี่หว่า มีตัวระเบิดมาด้านหลัง ใจเย็นเพื่อน ตายฮะ แล้วก็ตรงนี้อีก ไอตัวที่มันเล็กๆเนี่ย เคลียร์หมดฮะ มาเลยเพื่อน ตาย
Quarantine lockdown
โอเคผ่านละ ผมมากันอย่างเยอะ เก็บตังค์มา ขอฟาร์มกระสุนก่อนแล้วกัน ลายฮะ แล้วก็ตรงนี้ พลาสมา เอเนจี นะ แล้วก็ตังค์ น่าจะหมดละ เอาแล้วผมดูแต่นี่มาทำไมวะเนี่ย loading ก่อน มา เราต้องไปทางนู้นนะฮะ เปิดเลยประตู ตรงนี้มี อ๋อ เป็นศพ ไปฮะ เฮ้ยแป๊บนึงขอกระทืบตรงนี้ก่อน กระทืบไป ได้กระสุนมาฮะ แหลมไปเลย ไป โอ้โห แม่ง ตรงนี้ ตายแล้วป่ะเนี่ย ตายหรือยัง น่าจะตายแล้ว เดี๋ยว loading ก่อน ไปฮะ
A core extractor should be stored around here somewhere.
save ละเรียบร้อย <laughs> มีที่อัปเกรดด้วยตรงนี้
You're gonna need it.
เดี๋ยวกระทืบก่อนแป๊บนึง เก็บมา เต็ม ตรงนี้ล่ะ มีเป็นกระสุนพลาสมาฮะ เต็ม แล้วก็มี bench ขออัปเกรดก่อนแล้วกัน ผมมี power node อยู่1อัน อัปเกรดเป็นพลาสมาแล้วกัน ใส่ damage ไปฮะ ให้มันแรงๆ ผมแบบโคตรแรงอะปืนเนี้ย มา เยอะโหมาแล้ว ขอทดสอบหน่อยแล้วกัน ทดสอบหน่อยฮะ ตาย เอ้ยยังนี่ว่ะ ยังไม่ตาย ยิงซ้ำไป ตาย เป็นกระสุน Ripper นะฮะ ตรงนี้เป็นอะไร ลายเต็ม ตรงนี้เป็น โอ้โห มีซากศพนะฮะ ไม่มี store ด้วย แป๊บนึงนะ ขอแวะก่อนแป๊บนึง มีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย สูตรยังไม่ได้ว่ะ ผมว่าผมจะเก็บไว้ซื้อสูตรอะเดี๋ยวซื้อกระสุนก่อนแป๊บนึง ประมาณนี้ฮะ ผมจะเก็บตังค์ไว้ซื้อสูตรนะ สูตรมันโคตรแพงเลย สูตรเลเวล3อะ แล้วก็ตรงนี้ เฮ้ย
The V101 Core Extractor is suitable for core operations in all situations and can penetrate 65%
ปืนใหม่นี่ว่ะ ว้าว เชดโดแม่งโคตรเท่เลย ปืนนี้ นะฮะ สุดยอดไปเลย แต่ว่าทำไมกระสุนมีแค่1 นัดสงสัยมันจะแรงมากๆอะ
load heavy elements. Standard mode uses 4 coordinated plasma beams to generate a large sample.
กระทืบก่อน โอ้ยแม่งปืนเต็ม คลังตรงนี้
Secondary mode combines all 4 beams for extra heavy.
มีวิธีใช้ด้วยฮะ มา เราขอทดสอบหน่อยแล้วกันปืนนี้ มันน่าจะแรงโคตรๆอะ ถึงมีแค่1นัด มาฮะ ด้านหน้า โอ้โห ด้านหน้านี่ อะไรเนี่ย อือหื อ
You ever use the secondary mode on a core extractor?
มีของเยอะ มากเลย
Packs a punch like God's own fist. Try it.
เดี๋ยวขอกระทืบก่อน เก็บม้า ทำไมเสียงเพลงเปลี่ยนไป โอเค รอโหลด ฉากโหลดแม่งค้างเลยฮะ อ๋อ cutscene นี่หว่า แม่งบอสว่ะ เจอไอ้ตัวนี้อีกอะ บอสฮะ สวัสดีเพื่อน มาเลย อือหือ แป๊บนึง reload ก่อน เย้ยหลบฮะ หลบ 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 มา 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 โดนฮะ ใจเย็นก่อน แข่งไปก่อนฮะ loading loading เร็วเข้าเพื่อน เร็วเข้า รีบ รีบโหลดเร็ว ยิงไป ก็โหลดอีกฮะ แล้วก็ยิงด้านหลังมัน เออ เย้ยมันหันมานี่แล้ว หลบก่อน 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 เอาพลาสมามาแล้วกัน ยิงไป หลบมะ ใจเย็นใจเย็น มานู่นละ เฮ้ยเป็น reloading เย้ย ช้าก่อนฮะ เราต้องไปยิงด้านหลังมัน ยิงตรงนี้ ยิงไป อัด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 ไปเลย หมดแม็กแล้ว แข็งไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มาตรงด้านหลังมันฮะ ยิงไป ผมจะอัดให้หมดแม็กเลย เรียบร้อยหมดแม็กแล้ว ขอสับแล้วกัน ไปแล้ว อุ้ย เกือบโดนตบ มา มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน เย้ย ใจเย็น ใจเย็นฮะ แข็งไปก่อนแล้วกัน แล้วก็มาด้านหลัง จอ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 เลยแล้วกัน ยิงไป โอเค หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว ขอเลื่อยแล้วกัน ยิงไปฮะ ยิงไป แม่งโคตรอึด โอ้โห โดนขวิดเลยฮะ อึดมากๆ ผมถอยละ ผมถอยก่อน ถอยไปหากระสุนก่อน ตรงนี้ไง กระทืบก่อน กระทืบไป ได้มาละ เย้ย มาด้านหลัง ใจเย็น loading ฮะ เก็บมา มาเลยเพื่อน อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย หลบหลบ แข็งไปก่อน เอ้ย แม่งผมปล่อยพลาดฮะ มา ชึบ ตรงด้านหลัง ยิงจอๆเลย loading เร็วเข้า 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 แข็งอีกแล้วกัน จอจอฮะ จอจอ เอาลายมา ยิงใส่เลย ยิงใส่ไปฮะ มันยังไม่ตายว่ะ มันโคตรอึดอะ นี่ไง ตายหรือยัง เอาตาย เรียบร้อยฮะ โอเค มันตายแล้ว เราต้องไปไหนต่อเนี่ย เราต้องไปทางนู้นฮะ ไป แม่งตรงนี้แม่งศพเยอะ แล้วก็มีพวกแมลงวันด้วยนะ ได้ยินเสียงแมลงวันกันปะ ไปฮะ เราต้องเดินตรงไปเลย แล้วก็เลี้ยวทางไหนเนี่ย ทางนู้นฮะ ผมแม่งโคตรมืดอะ ตรงนู้นมีของปะ ไม่มีว่ะ ทางตันนี่ว่ะ โอเค เคลียร์ฮะ โล่ง แม่งมีการบวกบอสด้วย มันโคตรมันเลยว่ะ ใน chapter นี้ฮะ ตรงนี้มันอะไรวะเนี่ย เชดโด ผมจะไม่ซื้อแล้วกัน ให้ผมซื้อเป็นกระสุนแล้วกันนะ ขอกระสุนก่อน เพราะกระสุนเราแบบร่อยหรอมาก พลาสมา เอเนจี เอามาเลยฮะ พลาสมา มารัวๆเลย ปืนโคตรแรง แล้วก็ลายเนี่ย ลายแบบแรงมากอะ เอามาอีก โอเค พลาสมาอีก ซื้อมาอีกแล้วกัน โอเคเต็มละ นั่นก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ไป โหตัวนี้แม่งโหแม่งศพแม่งเต็มเลยอะ ศพแม่งเกลื่อนมาก ไปฮะ รอฉากโหลดสักครู่หนึ่ง
Departing terminal.
เล่นลิฟต์อีกแล้วนะฮะ มันต้องมาเป็นเว็บๆฮะ ตรงลิฟต์เนี่ย มาดูละ เอ้ยไอตัวนี้ดีกว่า ต้องใช้ลายฮะ ติดตั้งไว้ก่อน ตาย double kill เลยว่ะ เย้ยมานี่ละใจเย็น พลาสมาฮะ อุ้ย มันเกาะ มันจับละ ตัดไป อย่ามาจับเพื่อน ยิงขามัน โอเค ตายฮะ เก็บกระสุนมา เหมือนมันจะมาอีกปะ ไอตัวเด็กนี่ว่ะ ใจเย็นเพื่อน ตายฮะ เก็บตังค์มาก่อนแล้วกัน โอเค ตาย ตังค์เก็บมา loading เหมือน โอ้ด้านข้างเลย ด้านข้างมา เลย แม่งด้านหลังก็เข้าฮะ ใจเย็นเพื่อน ตัดมัน ตัดมัน โอเคมันตายละ หลบมานี่ก่อน ยิงซ้ำฮะ ตาย มันมานู่นอีกแล้ว เดี๋ยว loading ก่อน ขอทดสอบหน่อยดิวันนี้ ยิงไป โอ้โห โดนระเบิดเลย <laughs> ยังไม่ได้ทันยิงเลยฮะ เดี๋ยว loading ก่อน มา ตาย โอ้โห แค่ทีเดียวตายอะ แรงมาก เฮ้ย ไอตัวระเบิดมานี่ว่ะ ตายไหมฮะ ไอตัวที่มันงอกได้ ไอตัวเด็ก มันจะวิ่งหนีไปไหนเนี่ย ตายฮะ เว้ย ตัวนี้ก็มา ไอตัวเล็กๆ มันเกาะอีกแล้ว <laughs> มันโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ย มันชอบเกาะ มาจับมากระทืบเลย อย่าเกาะ มา ยิง ยิง ยิงมัน ยิงมัน ไอตัวเด็กนี่มันตายหรือยังเนี่ย โอเค ตายแล้ว loading ฮะ มาดูละ ดึง ขอเก็บกระสุนก่อน มันเต็มว่ะ
Now approaching
โอเค ตายฮะ เรียบร้อย loading ก่อน มาอีกหรือเปล่า โอเค ผ่านแล้ว นะฮะ รอฉากโหลดสักครู่หนึ่ง
Now entering
โอเค chapter ที่ 10 แล้วนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนรายการผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะ ก็บ๊ายบาย